DKZ Gaming, Hero.
ฮีโร่ครับ รูโพตอสซ้ายบนของแผนที่ เจอกับ
Onside Gaming, Solar.
โซล่า ที่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล Red Zerg ขวาล่างของแผนที่ครับ โอ้แล้วฮีโร่ proxy ด้วย น่ากลัวจิมจิมน่ากลัวจิมจิม ยังไงเอ่ยครับต้องฝั่งโซล่า มีปัญหาการ scout นะ สังเกตได้ ไม่เชื่อไปถามเคียวดู โอ้ยนี่มันเล่นแบบเคียวเลยนี่ว่า เป็นเคียวสาขา2เวอร์ชัน Protoss เฉย แต่ก็เสี่ยงนะ สำหรับผมก็น่ากลัว มันก็สนุก แต่มันก็น่ากลัว ทุกครั้งที่เห็นการ proxy และโถมสุดแล้วพยายามจะชีตเนี่ย มันคือเป่ายิงฉุบเลยไม่ชนะก็แพ้เลย ไม่มีเสมอด้วย ถ้าไม่มีเสมอต้องบอกว่าหัวก้อย หัวก้อยเลย อีกฝั่งหนึ่งยังไงรู้เรื่องไหม แต่ฮีโร่วาง pylon เอาไว้ครับ จะ cancel หรือเปล่าแค่นั้นเอง ไม่ cancel ด้วย โอ้ Cannon Rush on GSL Cannon Rush on GSL นี่คือการแก้ Cannon Rush นะครับ ทุกท่านเวลาท่านโดนใน rank นะครับ เอา worker ของท่านออกมาครับ ครึ่งหนึ่งฮะครึ่งหนึ่ง เอามาช่วยกันตีเอามาช่วยกันตีครับผมแล้ว Zealot มาแล้ว ทางฝั่งโซล่าเลี้ยวไป Roach อย่างเร็วเลยครับเลี้ยวไป Roach อย่างเร็วเลย และ cannon เสร็จแล้วด้วยครับ เอาละฮะ อ่ะเจอแล้ว โซล่าบอกเจอแล้ว แต่กำลังจะเสียแฮตโซเดียว hatchery ครับ กำลังจะเสีย hatchery แล้วฮะ เรียบร้อย ต้องบล็อกบ้าน ทันไหมเนี่ย ฮีโร่ต้องบล็อกบ้านเหมือนกันนะ โอ้แต่สล็อตมีน้อยมากๆบล็อกบ้านทันไหม เฮ้ยบ้านโล่ง อุ๊ย อุ๊ยบ้านโล่ง ยังไงแต่ส่งมา2 ling น่าจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ตรงนี้น่าจะกันได้หรือเปล่า โอเคทางฝั่งฮีโร่ก็พยายามเอา probe ออกมาไล่ออกไปเหมือนกันแต่ไม่ไปเว้ย แล้วแทะ pylon ไปเรื่อยๆอ้าวอยู่ดีเกมก็ตึงตั้งแต่ต้นเกมเลยครับคู่นี้ อยู่ดีก็ตึงเฉย เคลียร์ cannon ไปได้ เหลือแค่นิคอน เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะ แก้ได้ละ จะทำยังไงต่อครับฮีโร่โซล่าเริ่มตั้งลำได้แล้วนะ ชีตแล้วไปไม่สุดว่ะ เปิด Nexus 2 แต่บ้านโล่งมากเลย น่ากลัวเหลือเกิน เอาละครับ แล้วเขาคือโซล่าพยายามจะมาแงะ proxy ออกฮะพยายามจะมาแงะ proxy ออก ฮีโร่ก็ไล่ออกไปครับ เอา ดูว่าโซล่าจะแงะออกได้ไหม ถ้าแงะออกไม่ได้คือ unit เขาจะเดินใกล้มากเลยฮีโร่แล้วมีแบบ tech warp gate อีก ต้องไม่เดินออกไปนะ ต้อง hold position ตรงนั้นไว้ครับเซลอต ไม่งั้นเจอ Zergling run by นี่ปวดหัวอีก โอเคมา2 Oracle ครับ ตรงนี้เจอปิด pylon เจอปิด pylon ไหม โอ้โห โดนปิด pylon ก่อนครับ ฐาน tech ฮะ ออฟไลน์ไป3ฐานเลย พยายามจะเร่งเกมต่อครับ Adept บอลดูดิ ว่าโปรตอนเล่นเร็วกว่าแค่ไหน บุกใส่อย่างต่อเนื่อง โอ้ตรงนี้เสียดาย resource มากๆเลย เยอะนะนะ ฮีโร่น่าจะปล่อยครับ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้น harass แต่ได้ แต่ถ้าแบบจะไปชนะไฟนี่คือยังมองว่าไม่มีภาพนะ โอ้แล้วจังหวะบินไม่ดีฮะ ลายบินไปชน queen อีก โอ้ หนักแล้ว หนักแล้วครับ อย่าเสียไปอีกหนึ่ง gate คือมันต้องซ่อมไง ไอของที่เสียไปอ่ะฮีโร่ก็ต้องสร้างซ่อมขึ้นมา สร้างซ่อมขึ้นมา ไม่งั้นมัน run tech ต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีภาพมันต้อง harass ดุๆเลยครับ เพื่อดึงเกมไปอีกสัก3นาที5นาที หมายถึงว่าทำให้เกมมันชะลอไปนะ ชะลอไป พอถ้าดู supply ไม่ต่างหรอกแต่ไอ้ฐาน tech ที่มันควรจะมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวฮีโร่ต้องมาซ่อมไง โอเคครับ แล้วก็ขึ้น Robo Bay Disrupt เหรอ ไม่ก็ Colossus เอามาเคลียร์พวก unit ข้างล่างของ Zerg เฮ้ย พี่ยังไม่เจิมเลย ถ้าดูตอนเนี้ยคือผมให้เครดิตโซล่าว่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาแก้ rush ได้ ผมยังไม่เคยเห็นผู้เล่นคนไหนที่ rush แล้วแบบจุ้งอ่ะ แล้วกลับมาชนะเลยเว้ย เพราะว่าการลงทุนในการ rush ต้นเกมอ่ะ มันคือ resource ปริมาณ มหาศาลนะ เพราะถ้านับจาก resource ในช่วงเริ่มเกมนะทุกอย่างมันมีค่าหมด แล้วตอนเนี้ยมันไม่ประสบความสำเร็จ และตอนนี้มันคือการ ยื้อ ต้องใช้คำนี้ ยื้อ ยื้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวเลขมันจะฉีกครับ อย่า Zerg มันเครื่องติดรอบถึงแล้ว tech เปิดอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะฉีกเลย เนี่ยเริ่มแล้ว 7393 เนี่ย ถ้ายัง harass ไม่ได้น้ำได้เนื้อนะ ในระดับแบบได้ worker 12 ตัว 8 ตัว ก็จะเหนื่อยครับฮีโร่ก็จะเหนื่อย ต้องเห็นนะพูดเหมือนรู้เลย ได้ worker ไป 8 ครับ ต้องชะลอ ยังไงก็ต้องชะลอ เพราะไม่งั้นโซล่ามาแน่ เอาละครับ Rogue เล่น drop Disruptor ฮะ เบรกเกม นี่คือพยายาม harass เพื่อดึงเกมนะการ harass ของฮีโร่คือการ ชะลอเกมชะลอเกมนิดนึง เพราะรู้ว่าโมเมนตัมเกมไม่อยู่ฝั่งเขา โอ้แล้วโซล่าก็ไม่เร่งด้วยครับ ดึงเชงรอ tech ไว้ มั่นใจว่าตัวเองเกมเล่นได้ไงเกมนำ แก้สถานการณ์ชีตต้นเกมมาได้แล้ว โอเค ได้ไป1 queen ครับ drop Disrupt มา อู้แล้วปล่อย Seer จุ่ม base เลยฮะฮีโร่ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดี มันเหมือนแบบมีคนดูบ้านเราตลอดเวลา ไม่มีอะไรมาไล่เลย ไม่มี Stalker ไม่มี Phoenix อ่ะมี Stalker มาแล้ว เนี่ยครับ พยายามชะลอเกมครับฮีโร่ drop Death Ball drop Death Ball drop Death Ball อุ้ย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 ยังเร็วยังเร็ว ดู supply ดิครับ น่าเป็นห่วงมากตอนนี้ แล้วเสีย Oracle ไปหนึ่งลำฮะแลกหนึ่ง Queen ตรงนี้ เนี่ยสุดท้ายต้อง warp in Stalker มายิง Seer ออก Death Ball อัดครับ อู้โซล่ายังหลบได้อีก แล้วก็หลบได้อีกฮะ เออ ค่อนข้างรับมือกับ Death Ball ได้ดี แล้วก็เสีย Oracle ไปทั้งหมดแล้วครับ ทางฝั่งฮีโร่ แกมีปัญหาตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วนะ การบุกที่ต่อยหน้าตัวเองรัวๆเนี่ย คือให้เครดิตคนป้องกันดีกว่า <laughs> ใช่ไหมคือสไตล์ฮีโร่เขาเล่นอย่างนี้อยู่แล้วอะบุกใส่ บุกใส่ บุกใส่ โอเค บุกไม่เข้าจี อาจจะรอมาลองกันสักหนึ่งรอบก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าบุกแล้วแตกเอง แต่ด้วยความเป็น Protoss อะครับ พอบุกแล้วมันแตกเองอะการ re army กลับมามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น คือมันไม่เหมือน Zerg Zerg ยังทีเห็น Zerg บุกไม่เข้า แล้วก็ต้องกลายเป็นฝ่ายตั้งรับ Zerg บางทีเขาก็รับไหวนะ รับได้ครับ อู้หลบ Death Ball สวยงาม โอเคฮีโร่ค่อยๆซ่อม supply ขึ้นมาครับ อย่างใจเย็น โซล่าอย่า supply ก็ max แล้ว นี่คือเสน่ห์ StarCraft ไม่ว่าคุณจะรวยกว่าแค่ไหนครับ ไม่ว่าคุณจะทุนนิยมขนาดไหน ผมมีจำกัดให้แค่ 200 supply เท่านั้นครับ เพื่อความเท่าเทียมแล้วก็เสมอภาค เพราะฉะนั้น supply max แล้วยังไม่อาศัย advantage ตรงนี้ก็นั่นแหละฮะ โอเค Viper hook มา เคลียร์ Disrupt ก่อน เคลียร์ Disrupt ก่อน จังหวะนี้ Disrupt ได้ Death Ball มา โอเค Death Ball หมดไปแล้ว ก็โดนไปเหมือนกันนะ แต่ยังยืน fight ได้อยู่ครับ ทางฝั่งฮีโร่ฮะ เราพยายามจะไล่กระทืบคนตกรถ คนตกรถครับ โอ้โห โอ้โห blink หลบดัง เอาว่ะ พยายามจะกระทืบ fight คืนทำเข้มแข็งโอ้ army ต่างกันเกือบครึ่งครึ่งอ่ะ ตอน fight เมื่อกี้ อยู่ได้ High Templar เลย เหมือนเห็น feedback ด้วยป่ะ feedback ใส่ Viper ป่ะ แล้วก็รอ tech Psi Storm ครับ แล้ว run by มาฮีโร่ครับ ยังคงไมโครได้ดี reaction ดีมากแล้วยังไง Death Ball ไหมโอ้ worker มันน้อยอะดิ อยากได้ worker เยอะๆ ตรงนี้อ่ะโซล่าหลบไป อย่างนะยังไม่จ่าย Death Ball อุ้ยอุ้ย Baneling Baneling จ่ายกับ Zealot เลย แล้วตรงนี้ Disruptor เหมือนหลุด micro แล้ว feedback ใส่ Viper ไป แต่ได้ไปเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเขายังเหลือ 2 ตัว mana เต็มๆ แล้วกระชาก Colossus ออกมาเรียบร้อยครับ Colossus หายไปแล้วเหลือ Stalker ทางขวามือ comp นี้เท่านั้นครับ ทางฝั่งโซล่าครับพยายามจะเอา Baneling เข้าไปจ่าย damage ครับฮีโร่ก็ blink หลบ blink หลบ blink หลบไป High Templar ตายลงไป Stalker ฮะ blink มา relocation ด้านหลังตรงนี้ blink ยังติด cooldown อยู่ แต่โซล่ายังไงเหลือ Ravager อยู่กลุ่มหนึ่งเล็กๆ กลุ่มหนึ่งเล็กๆ ทางฝั่งฮีโร่ก็พยายามไล่ต้อนคืนไปครับ เอาอ่ะบุกไม่เข้าเหมือนกัน บุกไม่เข้าเหมือนกัน บุกไม่เข้าเหมือนกันอุ้ยกลายเป็นว่าเป็น matchup TV PVC ที่แลกกันมันนะ ไม่ได้แบบแข่งฟาร์มเลยขนาดนั้น อ่ะ บุกโต้ขึ้นมาครับ หลังจากตั้งรับแล้วทำได้ดีครับฮีโร่จะต่อยหน้าตัวเองอีกรอบหนึ่งไหมกลายเป็นว่าจุดเด่นของเขาคือจุดอ่อนของเขาครับ ตัวนี้ทำได้ไม่ค่อยดีในเกมบุกแล้วกัน เออทำได้ไม่ค่อยดีแล้วก็เจอกระชาก Immortal กับ Archon มาก่อนครับ2 key unit ตรงนี้ดูแต่ Archon ดูความแข็งดูความแข็งนะกว่าจะแตกครับ แล้วก็ Death Ball อัดเข้าไปเข้าข้อเหมือนกัน แต่อาศัยปริมาณครับ และนี่คือบ้านของโซล่าครับ โซล่าสามารถจ่ายเติมได้เรื่อยๆ อ่ะฮีโร่ก็มาบุกไม่เข้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ตามจาก YouTube ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีฮะยินดี เผื่อมาดูสดด้วยกันทุกวันอังคารแล้วก็พฤหัสนะครับ ในเดือนนี้ แล้วก็เดือนหน้าจนถึงวันที่ 18 นะฮะ 18 คือรอบ Playoff แล้ว ก็ขอบคุณ Africa TV ครับไทยแลนด์ที่ประสานงานหาสัญญาณถ่ายทอดสดมาให้กับพวกเราได้รับชมกัน แบบเขาเรียกว่าเต็มอรรถรสก็แม่งานแม่งานแม่งาน โอเคครับโซล่าตอนนี้กลับมา supply max อีกแล้ว นี่คือพลังของการ resupply นะ แล้ว feedback เปลี่ยนเป็น Archon แล้ว Psi Storm โซนเอาไว้ พยายามจะ save Archon แล้ว Psi Storm โซนอีกรอบหนึ่งแต่ดูเหมือน damage จะไม่พอครับ แต่โซล่าก็กลับมา regroup กันอยู่ฮะตรงนี้โอ้โหแล้ว Baneling อัดเข้าไป 16 probe ครับ เปิดแผลของทางฝั่งฮีโร่แล้วถ้าแพ้ fight นี้จะกลับมายากพอสมควร แต่เหมือนโซล่าก็จะไม่พร้อมเหมือนกันนะ แล้วยังไงหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม drop ไซตอมไซตอมแต่ Roach ตรงนี้ครับโอ้โห base กลายเป็นว่าฮีโร่ base เอาอีกแล้วหลุดไมโครเรียบร้อยเลยครับซัดไปอีกหนึ่ง mineral line ครับ เพราะฉะนั้น income ร่วงแน่ ๆ และระยะยาวจะกลับมายากเหลือเกิน โซล่ามีโจทย์เดียวคือทลาย com นี้ให้ได้ ก็จะเรียก G จากฮีโร่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับโซล่าเพราะตัวเองอ่ะเปิดได้4 hatch เลย และ hatch ที่ 5 ก็ขึ้นมาแล้วด้วยครับ มุมขวาบนของแผนที่ฮะ income มีให้เล่น army ก็พอมีแต่จะเข้าไปปิดเกมนี้ยังไงครับ พอฮีโร่อะซ่อม eco ไม่น่าทันอ่ะ โดนไป 40 worker ฮะขนาดนั้นกัดฟันสู้มา กัดฟันสู้มาแล้วกระชาก Warp Prism ครับตัวปัญหา Queen เก็บ Warp Prism ไม่ได้ครับ ต้อง regroup กันใหม่ครับ ทางฝั่งโซล่า แล้วก็โถมอีกรอบหนึ่งรอบนี้เอา worker โถมเข้ามาด้วยครับ เก็บ Archon ก่อน แล้วก็ Immortal เรียบร้อย กลับมา regroup กันอีกรอบหนึ่งฮีโร่ก็พยายามจะกระทืบ fight นี้นะ พยายามจะกระทืบ fight นี้ให้ได้ครับ โซล่าก็พยายามเติมของฮะโอ้โห last man standing มาก ๆ ครับ fight นี้ ยังไง Stalker สุดท้ายต้องถอยก่อน สุดท้าย GG ให้ครับ โอ้โหเพราะว่าอะไร income นะฮะ การ harass มันจะส่งผลในระยะยาวครับฮีโร่ไม่มี income ให้มาเติม army สู้แล้วฮะ ต่อให้รอบนี้บุกไม่เข้าก็จริง แต่โซล่าจะ re army กลับมาได้เร็วครับ แล้วก็โถมบุกคืนนั่นเองครับ โอเค อย่าไปรอเกม 2 กันฮีโร่ครับ Blue Protoss นะฮะ สายล่างของแผนที่ครับ ส่วนนี้ก็
Onside Gaming, Solar.
โซล่าครับ Red Zerg ขวาบนของแผนที่ครับ ขออีกแค่เกมเดียว โซล่าก็จะเข้าสู่รอบต่อไปครับ แล้วถ้าฮีโร่แพ้เกมนี้ล่ะครับพี่ตกรอบเลยครับ ไม่มีสายล่างครับ เรียกได้ว่าเศร้าใจจัด ไม่มีนะ ไม่มีเอาแบบที่3มา Playoff กันอีกก็ไม่มีครับทัวร์นี้ ไปไวๆครับ เป็นแบบ Double Elimination ครับกรุ๊ป4คนเข้ารอบ2ตกรอบ2เคียวฟอร์มสวยหรูครับ ชนะไป2ซีรีส์ครับ เข้าไปก่อนเลย เหยียบเซลนากาไว้ก่อนครับโซล่า แล้ว tech ต่อมาก็เป็น Roach เนี่ยเห็นมาเล่นเร็วอีกแล้วฮีโร่ จะต่อยหน้าตัวเองอีกหรือไม่ GSL เงินรางวัลลดแบบควบห้ามนะครับ จาก 30,000 เหรียญเหลือ 7,000 ครับ ก็เลยต้องลุ้นต่อไปว่าปีหน้าจะมีอยู่ไหม จริงๆ จาก 30,000 เหรียญสหรัฐเหลือ 7,000 สหรัฐ 7,000 เหรียญสหรัฐ เรื่องจริง เอาละลาเดฟไถ่เข้ามา ดูการแก้ปัญหาของโซล่านะ ก็ ไม่ทูซีเก็บแร่ต่อ ก็หนีได้ก็หนี แล้วก็เอา queen เอาอะไรพยายามมารอกัน Zergling มาดักรอเอาไว้ครับ จังหวะนี้ เอา queen มาช่วยกันยิงช่วยกันไล่ อยู่ นี่คือการแก้ปัญหาของโซล่านะ ก็ คือมันก็เสีย worker บ้างครับ แต่แทนที่มันจะเสียระดับ 10 ตัวขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็แก้ไขออกมาได้ แล้วกลายเป็นว่า Adept เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเนี่ย Psionic Transfer เข้าเข้าออกออกมา ก็ได้ไปแค่2 worker พอฮีโร่ก็ไม่ อ้าว เอาพลาด โอ้โห อันนี้พลาด ยังไง อูแต่มี Immortal มาช่วยพอดี แล้ว Adept ออกมา โอ้โห ดีครับที่มี Immortal โผล่มาพอดี กำลังแบบ โอ้ ไม่ได้กันวอบ้านนะกันวอก็มา ช่องสองเป็นช่องสองมันเป็นอดีตแล้วไง ได้เหรอ เอาอีกแล้ว แล้วรอบนี้ไม่มี Immortal แล้ว ยาวๆ ยาวๆเลย ปึ๊บ เข้ามา Mineral Line ก็ได้ไป 6-7 ตัวผมว่า ได้ไป 6 ครับ แล้วจังหวะนี้ Adept ซัดกับ Queen นะหูถูกคู่มากเอาแล้ว ยังไง Psionic Transfer เข้ามาแล้ว โอ้โห Zergling กับ Roach เขาเข้ามาพอดีครับฮีโร่ต่อยหน้าตัวเองอีกแล้วครับผม แต่ยังไง warp in มาเติม Adept Adept มาพยายามจะถมสุดใจ ถมสุดใจเข้ามา ต้องจัดการ Roach ให้ได้ก่อน จัดการ Roach ให้ได้ก่อน แต่ก็อยากได้ worker เอาไงดีฮะ เหมือนกด A move ด้วย เมื่อกี้ยิง Spore Crawler เฉยเลย เสียไปหนึ่ง move แล้วเจอ Zergling run by เข้ามาในบ้านอีกแล้วครับฮีโร่ฮะโอ้พลาดง่ายมากๆแกพลาดง่ายมากๆ ไม่ยอมกั้น wall บ้านไม่มี unit บังบ้านเอาไว้ แล้วกลายเป็นว่า Adept กำลังจะพังหมดแล้วหรือเปล่ายังไง Psionic Transfer มาข้างบน แต่ตรงนี้ฮีโร่โดนไป 16 worker ครับกำไรกว่าเห็นเห็นโซล่ายังคงรักษา worker ของตัวเองเอาไว้ได้นะก็พยายามรักษาสุดชีวิตครับ stack worker ออกมา stack worker ไว้ stack worker ไว้ แล้วจังหวะนี้ล่อ Adept เอาไว้ ล่อ Adept เอาไว้ครับ โอเค จะไปไหน จะไปไหนไม่มา ไม่มาแล้วก็recall กลับเหลือ Adept เพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นครับ โอ้โหโซล่าก็จ่าย worker ไปเยอะเหมือนกันนะ จากจังหวะประธานเมื่อสักครู่นี้ 11 worker ครับ worker รูดลงมาเหลือเพียง 30 จะโถมคืนเลยไหม หรือจะซ่อมก่อนครับโซล่า แลกกันนัวๆ ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะ ต่างฝ่ายต่างเจ็บครับ ต้องใช้คำนี้ เออ มีอะไรไม่คุยกันดีๆอะใช้กำลังอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ <laughs> เราจะให้คุยกันยังไง การทูตเหรอ เฮ้ย นายส่ง Adept มาคุยดิ ตรงกลางฉาก แล้วโอ้โห Psionic Transfer เข้าไปตรง ramp ตรงนี้ครับ โอ้โหแล้ว Zerg ไม่ค่อยชอบสู้ใน ramp สักเท่าไหร่ฮะ แต่ยังไง Roach เอ้า กลายเป็น Roach เอ้า เอ้า เฮ้ย ไอ้ Roach ไอ้ Roach โอ้โห เอาเหมือนกัน Adept รูดลงไปครับ แล้วเจอ Zergling run by อีกแล้วครับฮีโร่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ มีปัญหาหลังบ้านนะเรา เกมนี้ ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้นะ แต่ worker ที่เสียไปผมมองว่าฮีโร่เขาไม่น่าเสียครับ แต่จังหวะนี้ยังไงพยายามจะ warp in warp out เล่นกับ Immortal ครับ เล่นกับ Immortal เล่นกับ Immortal แต่ Adept กำลังจะโดนเคลียร์หมดแล้วเหมือนกันครับอู้ได้เห็นพลังของ Roach Ravager ก็เกมนี้นี่แหละฮะ Adept บอลแดงก็เอาไม่อยู่ครับ โอเค เหลือ2 Ravager 2 Immortal ครับ สุดท้าย Ravager เกิดมาอีกหนึ่งครับผม เอา Ravager เกิดมาอีกหนึ่งแล้ว Zergling มามาเฟียเจอมาเยอะฮะเก็บ2 Immortal เลือดแดงเถือกไปก่อนครับ แล้วก็จ่าย worker ไป 32 ครับฮีโร่ฮะ คือหลังบ้านไม่เอาอะไรแล้วจริง ๆ ครับ ไม่เอาแล้วฮะ เออฮีโร่บอกพี่พอแล้ว ไม่เล่นแล้วหลังบ้านอ่ะไม่เล่นแล้ว worker คือศูนย์ครับศูนย์นะไม่ใช่ศูนย์นะศูนย์ไม่มี income ครับฮีโร่กำลังจะหลุดลอยจาก GSL ไปครับ เพราะว่ายังไงโซล่าก็มี income ครับโซล่าเล่นได้ครับฮีโร่เล่นไม่ได้ครับ มี mineral พอเพียงแค่สร้างหนึ่ง probe เท่านั้นครับผมฮีโร่ กำลังจะล่องลอยสุดท้าย GG ครับ โอ้โห ดูโซล่า yes อย่างเอาครับ โซล่าได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ตามเคียวไปเลยครับในกรุ๊ป B ครับ ส่วนฮีโร่ก็ว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้าของ GSL ครับผม